มาต่อกันในตอน EP 2 โอเคเสร็จแล้วก็ปิดแก๊ส และวิธีที่จะทำให้ลดน้ำมันได้ก็ ตอนนี้ก็ทำแบบนี้จะได้ลดน้ำมัน พอลดน้ำมันของเราได้หมดแล้ว เราก็ เอา ไข่เจียว ของเรา มาใส่ ไว้ ที่หม้อแล้วเสร็จแล้ว ก็เอากระทะ เอาน้ำมันที่ เรา ได้มาใส่ ไว้ ถ้วย ที่ใส่ไว้กับถ้วยก็จะได้ประหยัดน้ำมัน จะไม่ประหยัด ก็ทำการตักข้าวออกมา ใส่ตามที่เราต้องการ อย่างเช่นของผมเอาแบบนี้ ก็ใส่ไป อย่าลืมช้อนส้อม ตอนนี้เราก็ เอา ช้อน มาทำให้มันกลายเป็นครึ่งหนึ่ง พอทำครึ่งหนึ่งได้เสร็จแล้ว เราก็ต้องเอาครึ่งหนึ่งของเรามาใส่ กัน แล้วเสร็จแล้วเราก็จะกลายได้เป็นข้าวไข่เจียว